เห็ดหมู่เดียวปาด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 ยังบ่ทันได้หมดนี่ค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะ มาหยังมื้อนี้ลุงจอด
ไม่เก็บเห็ด
ครับ
ครับ
<laughs>
เฮียครับ
มาจ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันค่ะมาเก็บเห็ดในมือฝนตกลิ้นค่ะเจอแล้วค่ะทุกคนหมู่ใหญ่ใหญ่มองนี่สงสัยเอามองเดียวนี่ก็จะเต็มตะกร้าค่ะทุกคนนี่ตะดอกงามๆมาค่ะพี่น้องมาลุยกัน ซ่อนเห็ดมันซ่อนเห็ด ค่ะ ปลาหนีปลาไหมค่ะทุกคน มื้อนี้ก็ฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคนหมู่บ้านก็ฝนตกมื้อนี้ก็ฝนตก ปาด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 อ่อนซ่อนเห็ด ชมปลาเห็ดก่อนสิอันลุยเก็บเห็ดกันเนาะค่ะทุกคน ป้าอยู่ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อค่ะที่เขามารับชมที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณเรื่อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ปลาหลมลื่นหลมลื่นงามงามค่ะทุกคนเนี่ยปลาเห็ดแม่นลง เดินสบายสบาย <laughs> ค่ะ ฝนตกลิ้นมือนี่ค่ะทุกคนว่านกับฝนตก ทุกคน โอ้ย So dann sie dann nehmen einfach hoch und dann geh weiter ว่าเปิดเปิดหญ้าออกนี่แต่เห็ดลงนะคะทุกคนเปิดใบไม้ให้ชมกันทุกคนนั่นปาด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 
Da ist auch noch was, aber das ist zu klein, holen wir das nächste Mal, guck.
Ja, ja, nicht, nicht anfassen. Ja, nehmen. Nehm gleich noch. Mach zu und dann. ลุงจอดสิเก็บกองกันไว้เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ชมว่าเห็ดหม่องนี้เนี่ยหมู่ใหญ่ขนาดไหนค่ะทุกคนเยอะอีหลี มีแต่เห็ดเธอดิ อือฮึ ดอกนี้ดอกนี้ มาค่ะทุกคน ก้าวขากัน <laughs> ต้องเบิ่งดีๆเพราะว่าเห็ดมาเป็นหมู่เลยแบบนี้ เนี่ย เนี่ย ดันเกสุด ลังซ้ำสุดอันนู้นโอ้ย ค่ะทุกคน ตัด หินทันเดียวเนาะไอ้นั่นเนี่ยมันพ้นชัก โอ้ดอกนึงค่ะทุกคน โอ้ยมัน มันตื่นเต้นแล้ว สุดยอดเลยค่ะทุกคน
Hier einer umgekippt gerade.
โอ้ลุงโจต้องระมัดระวัง เฮ็ดโอ้ มันค่ะทุกคนมามาแบบเป็นหมู่เป็นพวกเลยพานค้างค้างต้นไม้
Oh.
โอ้โห ลูกนั่งเดือลุงโจเหยียบหัวเห็ด ดอกใหญ่ๆนั่นเอาบ่ได้แล้วค่ะทุกคนมันนิ่มแล้ว ลุงจอดสิมาเอาอีกดอกข้างต้นไม้ค่ะทุกคน ดอกใหญ่เลยข้างต้นไม้
Oh, ja, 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 ja.
Seite umlegen, ja?
Ja.
Oh, und dann den nächsten.
Wow.
ปาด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  ทุกคน ปาดขานี่โอ้ย โอ้ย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 ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะทุกคน สุดยอดเลยมันจังเก็บจัง <laughs> ตื่นเต้นค่ะ Bei dir, weißt du, so, das ist dann siehst du da, schön einfach nehmen hoch und dann weiß sie. เห็ดหมู่เดียวปาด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 ยังบ่ทันได้หมดนี่ค่ะทุกคนสุดยอดเลยเก็บเห็ดมื้อนี้แหม มันน่าเสียดายเนาะค่ะเบิ่งแหน่ เข้าบ้านหมดแล้วบ่มีคนเข้ามา เก็บค่ะ เข้าบ้านหมดแล้วพุ่นน่ะตึงเครื่องตึงเข่งอยู่ค่ะทุกคน มันน่าเสียดายเด้อ ดอกใดขายังอันแน่นๆนี่ก็สิเอาอยู่เนาะค่ะแต่ว่าถ้าอันดอกใดเขานิ่มแล้วก็สิ บ่เอานะคะทุกคนก็ โอ้ยตื่นเต้นค่ะทุกคนตื่นเต้นมาเจอหมู่เห็ดหมู่ใหญ่ใหญ่ เกิดเป็น มีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่น่าเสียดายเขาอัน นิ่มแล้วเนาะค่ะดอกใหญ่ๆนะ รู้จักหม่องแล้วบัดนี้รู้จักหม่องแล้ว <laughs> ปีหน้าเออเดี๋ยวจักหม่องแล้วเดี๋ยวมาเยี่ยมบ่อยๆ <laughs> ค่ะ โอ้ ว้าว <laughs> เอ้ย
Können die Raffi halt und sauber machen.
Nee, nee, ich ja. โอ้ยดอกนี่ค่ะทุกคน นะคะเบิ่งเบิ่งเต็มไม้เต็มมือดีอีกแล้วลุงจอด <laughs> นะหันฝน
Dann voll.
เต็มไม้เต็มมืออีกแล้ว มามือใดก็ได้แต่ดอกอันค่ะมาเก็บ เห็ดผึ้งหวานออกหลายหลายค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้เขาป่าเก็บเห็ดกันเด้อค่ะทุกคนเขาเขาจะออกอยู่อันทุกเขตนั่นล่ะป้าอยู่ว่านะคะ
Wow.
อ่า
Boah, kommt auch vor.
ค่ะแล้วก็คอนล่อนแลนอยู่ค่ะทุกคนไปต่อค่ะทุกคนนั่นมาลุยกันต่อค่ะทุกคน เก็บไปอันกลุ่มหนึ่งแล้วบัดนี้กลุ่มที่สองบัดนี้ เยอะยะ เบิ่งดอกนี้สิได้วะ นี่นี่ดิส ตัวนี้
Ist das hin?
อ่ะไป อือฮึได้อยู่ค่ะทุกคน
Das ist ja gut.
ได้ อ่าเน้มดอกอะไร
Ja, hier.
Oder weich ist weich.
Weich.
เออบ่ได้แล้ว ค่ะทุกคน
Die sind alle weich.
ยะ บ่ได้แล้วค่ะทุกคน
Das ist zu nass.
ขาอดตุกปุกอยู่โอ้ยตาหักถึงเห็ดไหม
Wow. Der ist perfekt.
กันหกไปซะ muss nicht liegen so da.
ดอกน้ำลูกจอนี่ได้อยู่ค่ะทุกคนขาเขายังแดงอยู่ค่ะ เมื่อกี้นี่อันขาเขานิ่มเมื่อแล้วค่ะทุกคนดอกก็อันนิ่มหมดแล้ว บ่ได้เลย <laughs> ให้มันได้ทุกดอกให้มัน frei und und dann weiß ich dann weiter und so weiter so ja.
Hm, geht, glaube ich.
Ja, โอ้ได้อยู่ค่ะทุกคน
Boah, das ist...
เออ ได้อยู่ ต้องตัดขาค่ะขาเขาดี ได้อยู่ค่ะทุกคน
Mhm.
มื้อนี้เจอแต่เห็ดดอกใหญ่ๆค่ะทุกคน เพราะว่าป่าแถวนี้บ่มีคนเข้ามานะคะทุกคน บ่มีคนเข้ามาเก็บโอ้เห็ดบานเยอะ
Auch gut.
นะ
Ja.
ต้นไม้นะคะทุกคนต้นย้อยใหญ่ โอ้ยเก็บเห็ดมื้อนี้ก็เก็บรัวๆม่วนๆอีกแล้วค่ะทุกคน เป็นดอกนี้ค่ะทุกคน
Wow.
อ่ะเก็บลุงจอดเก็บ งับทั้งงับ
Wow. Boah, der ist ja geil, ey. Aber schon weiß.
ดอกนี้บ่ได้ค่ะทุกคนลุงจอดว่าเขานิ่มแล้ว เนี่ย โอ้น่าเสียดายมาบ่อัน
Der ist gut.
เนี่ยร้อนค่ะทุกคน ดอกนี้ได้อยู่นะ เสียดายดอกน้อยใหญ่ตอนเขาอัน ยังอันนุ่มอยู่คือสิตุปุอยู่ค่ะทุกคน ดอกนี้ได้ว้าว <laughs> ว้าวว้าว อือ อืมว้าว <laughs> งามงาม งาม
Da war was drin. Guck, die Käfer.
อือฮึ กุจี้ค่ะ
Aber der frisst, der frisst nur.
อือฮึ กุจี้ก็อยากกินเห็ด
Ah ja. Da ist noch einer drin, hä? Nee, da war da drin. Käfer schon weg.
เป็นแถวเลยค่ะทุกคนดูดู บ้านอัน คุณดอกคุณนะทุกคน
Auch schön.
มักสู้ดู
Ja, ja.
Ja, das und die? Nee, nee, ich denke, das ist weich. Alles unten Zunge.
Gut.
Da möchte. Also vergessen.
Die Große lass sowieso stehen.
Ja, das ich probiere und dann sage ich,
Oh, der ist aber fest.
nee, unten ist schon <laughs> บ่ได้แล้วค่ะทุกคน
Nee, guck.
ดอกใหญ่ๆนี่โอ้ยน่าเสียดาย ขาก็อวบๆซะละ เอาไว้เขาขึ้นปีหน้าเนาะค่ะเขารู้จักป่าแล้วเขาก็มาหาหาหม้องเก่านี่แหละค่ะทุกคนเพราะว่า จั่งใดเขาก็ขึ้นอีกนะคะทุกคนเขาเคยขึ้นแล้วนะ ไอ้ป๊อกบัก เต็มตะกร้าแล้วค่ะทุกคนเบิ่งเบิ่งเบิ่งมีแต่ดอกใหญ่ๆมือนี่เก็บเห็ดเจออีกแล้วค่ะทุกคนเป็นหมู่ยาวปานถนนเลยบัดนี้ สะกึ่ง
So viel.
ฮะ โอ้ยยังดอกไงค่ะทุกคนไปไปไป ตามไปดูตามไปดูน้ำลูกจอด
Hol gestern hierher, ne? Nee, nee, nee.
Dann, ne, dann ist noch gut, weißt du?
Ja, hätte man mehr gehabt.
Mach die andere auch ab, rein, ab, wenn sie dann, weißt du, nicht, nicht, äh, wenn du so. Nee, lass, lass,
Aber fest.
lass, die Finger nicht.
Der ist gut.
Ah, ja.
Ja. Guck mal hier, wie schön der aussieht.
ครับ ป๊าดเป็นแถวเลยบางนี่ค่ะทุกคนดอกเล็กๆอีกแต่ว่าดอกเล็กๆพวกปลายุสิบ่เก็บเนาะค่ะจะเอาแต่ดอก ง่ายๆนะคะทุกคนพวก
Da ist gut.
<laughs> ลูกจอดเอาไว้ค่ะมาวิดีโอ ค่ะทุกคน
Ja, noch gut. อุ้ยเอาเอาลูกพี่จอย ฮะ Ja. นี่ดียะรีบรอก่อนนะ นี่นะ
Die schön.
Und schön dunkel.
Ja, die noch gut, weißt du? Die andere schön auch, ich nicht. นี่เขาอันนิ่มแล้วค่ะทุกคนป๊าดเห็ด ใส่เยอะเลยค่ะทุกคน ถ้าแม่นได้ทุกดอกนี่เอาออกจากป่าบ่หมดเลยนี่ค่ะทุกคน ลูกจอดตัดขาแล้วก็สิออกจากป่ากันแล้วค่ะทุกคน
Mann, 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 Leute. Hat die habe ich schon mal so viele gesehen auf einem Schlag.
นาน
Pilz ja.
อันนี้พวกป้ายุจะเข้าบ้านแล้วค่ะทุกคน ซึ่งมันซึ่ง สนุกมากๆเลยค่ะทุกคน <laughs> ฟินมากๆเลยโอ้ยไม่อยากออกจากป่าค่ะทุกคนแต่ว่าได้เต็มตะกร้าแล้วเนาะค่ะ ค่ะวันนี้ป้ายุขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมทุกคนเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจที่เขามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอได้เด้อค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ